สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน อย่ามากินอาหารอันเริ่มต้นของมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ อาหารเช้า อาหารเช้ามื้อนี้เอ็ดเตอค่ะ เอื้อยก็ง่ายๆนะคะ ตามสไตล์เอื้อยเด้อค่ะเด้อ กล้วยหอมครึ่งลูก <laughs> แฟนเอ้ย แฟนเอ้ย พันจ่มเทวัน จ่มนำหนังสือพิมพ์ อ่านข่าวเลยจ่ม เอากะยาค่ะ นั่งคนละมุมค่ะ แต่ว่าอันอยู่นำโต๊ะกินข้าวเนาะค่ะเนาะ <laughs> คิดอยากหัว อ่านข่าวแล้วพันจ่ม เอาว่ากันไปค่ะ อันอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าง่ายๆ สบายท้องค่ะ กินแล้วสบายท้อง แบบเอื้อยตุ๊กตาเด้อค่ะเนาะ ถ้าว่าผู้เหลือบ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ตามแต่ใจเฮาอยากอันนั้นว่างั้นเถาะไป แต่ว่าเอื้อยเพิ่นมักแบบนี้ กล้วยหอมครึ่งลูก นมอุ่นค่ะ ใส่แล้วก็ใส่อัน เพิ่นเอิ้นเตอสัน อันมุสลีเนาะค่ะเนาะ ลงไปหน่วยหนึ่ง บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ บ่มีน้ำตาล อันเบิ่งอัน เอ็ดพันไว้ตักประมาณอัน 10 นาทีแล้วค่ะ มัวแต่เอ็ดหั้นเอ็ดนี้อยู่ มา ก็เลยมันก็ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ นมก็ยังอุ่นๆอยู่ มาค่ะ กินนำกันค่ะ อาหารเริ่มต้นวันใหม่เนาะค่ะเนาะ แบบง่ายๆ สบายท้องนะจ๊ะเด้อ สำหรับคนชอบเด้อค่ะ ถ้าผู้เหลือบ่ชอบก็ตามแต่สะดวกแม่นบ่คะ หอมขนาดแล้วก็มีแฮง กินน้ำชื่นใจ กล้วยหอมก็หอมเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะว่านะ ไปจ่ายกับข้าวกับแฟนค่ะ อากาศมื้อนี้พันมันน่ะมีฝนลงนะคะ ฝนทนเอาตก เมื่อกี้นี้เพิ่นหยอดตา ก็เลยซื้อแว่นตานะคะเด้อ มีแฮงดีนะคะ กินแบบนี้ก็นะ อัดคลิปกินกาแฟบ่ได้เปิดเสียงฮอดอันมือถือ เปิดพันเปิดอันเสียงหน่วยหนึ่งนะคะเนาะ หรี่ฟังกันเลย ลืม อัดลงไปแล้วมันเกิดขี้ใดคลิปนะคะ กินกาแฟหมดไปถ้วยหนึ่งค่ะ สงสัยเอ้ยน่ะลงไปหั่นน่ะ ลงแบบตามใจฉันเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยพี่กาแฟดำค่ะ อาหารเช้าก็หมดแล้วค่ะ อาหารเริ่มต้นวันใหม่เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อย อันกะเอยกะ Tutkatabhafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่มานั่งกินอาหารเช้านำกันเนาะค่ะเนาะ กับจิบกาแฟ ง่ายๆ สบายๆ ว่างั้นเถอะปะ ตามสะดวกของแต่ละครัวเรือนนะคะเด้อ กินแบบใดก็เอาตามใจเฮาอยากกินเนาะค่ะเนาะ คือเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ สดชื่นสดใสค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ